สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ กับเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดูการแต่งในส่วนของข้าวโพดหวานนะคะ ที่กำลังออกฝัก กำลังเริ่มออกแอ้นะคะ แอ้แอ้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขอ ตอบคำถามหนึ่งก่อนนะคะว่าแอ้มี อ่าทำไมถึงเนี่ยนะคะ ลักษณะฝักประมาณนี้นะคะ ฝักที่สองเนี่ยคือจริงๆอ่ะก็คือฝักอ่อนข้าวโพดหวานนะคะ เป็นฝักอ่อนข้าวโพดหวาน แต่ในทางภาษาท้องถิ่นนะคะ ของทางโคราชเราจะเรียกว่าแอ้นะคะ เพราะฉะนั้นขอในคลิปเนี่ยขออนุญาตเรียกว่าแอ้แล้วกันนะคะ ขอให้เข้าใจไปในทางแนวทางเดียวกันเนาะก็วันนี้นะคะจะพามาดูในส่วนของการแต่งแอ้นะคะ ก็คือฝักอ่อนข้าวโพดนะคะ ตัวฝักที่สองของข้าวโพดหวาน ตอนนี้อ่า เรากำลังทำการแต่งนะคะ โดยมีคนงานเข้ามาแต่งลักษณะการแต่งก็ จะประมาณนี้นะคะ แต่งพร้อมกับการตีใบลงด้วยนะคะ เวลาที่เราฉีดศัตรูพืชกำจัดหนอนนะคะ จะได้กำจัดได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู วิธีการแต่ง พอแต่งแล้วลักษณะก็จะโล่งๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีการตีใบลงแบบนี้ด้วย ตีใบลง อ่า นี่นี่เป็นการแต่งนะคะ เป็นการแต่งแอ้ พอเมื่อเราตีใบลงแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า อ่า เห็นไหมคะ จะเห็นความแตกต่าง ตอนที่เรายังไม่มีการตัดแต่ง กับตอนที่เราแต่งแล้วก็จะมีความโล่ง แล้วทีนี้เวลาในที่เราเดิน อ่า ฉีดหนอน ก็จะทำให้ตัวยาเนี่ยสัมผัสกับฝักนะคะ แล้วก็ตัวยาเนี่ยได้ประสิทธิภาพเนาะ ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่ตีใบลงอะค่ะ หนอนเนี่ยจะหลบอยู่ตามซอกใบ ซอกใบอย่างเงี้ย ทำให้หนอนเนี่ยคือ คือตายยากมากนะคะ กำจัดยาก เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เลยพามาดูวิธีการแต่งนะคะ จะตีลงแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็น ในส่วนของการแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากแต่งเสร็จเนี่ยเราก็จะกำจัดหนอน นะคะ ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้า